เช้ามานะคะก็จะกินเป็นน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ค่ะ หลังจากที่กินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะให้อาหารเม็ดกับน้องแมวค่ะ วันนี้นะคะก็มีพัสดุมาส่งค่ะ เราสั่งเป็น ID Photo ของน้องเทเชอร์ไปค่ะ
Gets kick.
ก็จะมารีวิวบั้มต่อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้ม Reload ของ NCT Dream ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอัลบั้ม Die ของ GOT7 ค่ะ
หลังจากรีวิวบั้มเสร็จเราก็จะมานั่งกินเฟรนช์ฟรายต่อค่ะ หลังจากที่กินเสร็จนะคะ เราก็จะมานั่งถ่ายทวิตไม่ก็ IG ค่ะ ตกเย็นนะคะ เราก็จะมาช่วยพี่ทำขนมค่ะ ดึกๆนะคะ เราก็จะมาเล่นเกมกับเพื่อนค่ะ
Gets kick.
ก่อนนอนนะคะ เราก็จะฟังเพลงค่ะ